สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ลูกค้าจะเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนยางนะครับผม เชิญได้ครับที่ด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กนะครับผม ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สองครับผม แม็กยางช่วงล่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แม็กแต่งซิ่ง ยาง four wheel ยางออฟโรดนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ผ้าเบรกหน้าหลังนะครับเกียร์จานเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาใช้บริการร้านด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กนะครับผม สอบถามโปรโมชั่นได้ครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สองครับ ล้อแม็กก็มีเลนโซ่นะครับเลนโซ่มีหลายหลากหลายลายหลากหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ ดี วัน Racing ครับ ดี วัน Racing ดี วัน เอฟ ซี ครับผม ดี วัน เอส อาร์ อ่า ดี วัน เอส อาร์ ก็มีนะครับล้อบรรทุกก็มีนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนนะครับผม อีออนเฟิร์สช้อยกสิกร ครับผม ช่วงล่างลูกหมากโช้คอัพ ยกสูงโหลดเตี้ยย้ายแหนบ มีหมดนะครับ สอบถามครับสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สอง ด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กครับผมขอบคุณครับ